เอาล่ะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับแล้วตอนนี้ เราก็อยู่กันในเกม Black Clover M Rise of the Wizard King กันแล้ว และในส่วนของตอนนี้มันก็มีได้หลุดข้อมูล leak ของตู้ราชินีแม่มดกับตู้ฟาน่านะ อันนี้จะเป็นข้อมูลที่ไม่100%นะ คือเป็นข้อมูลหลุด ในเซิร์ฟ Garena ของเรานั่นเอง ในส่วนของตู้ราชินีแม่มดเนี่ย มันจะเป็นตู้ที่เขาบอกว่า จะออกวันที่ 14 มีนา คือวันพรุ่งนี้ แล้วก็จะหมดวันที่ 27 มีนา แล้วก็ในส่วนของ ฟาน่าสามตาเนี่ย ในส่วนของฟาน่าร่างสามตาเนี่ย เขาบอกว่ามันจะ มาวันที่ 21 แล้วก็ จะมาวันที่ 21 มีนา หมดวันที่ 3 เมษายนนะ แล้วก็เขาบอกว่า วันที่ 21 เนี่ย มันจะมีตู้ rerun season จะเป็นซีซั่น1กับซีซั่น2นะ ซึ่งมันย้ำนะ เป็นข้อมูลที่ไม่100%เป็นข้อมูลหลุด โอเคนะ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะหมดไปแล้วนะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะ เอาไว้บอก วันที่ตู้ราชินีแม่มดกับตู้ฟาน่าจะมานั่นเอง แล้วก็จะมีตู้ซีซั่นมาด้วย สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ